สอนโหลด วันนี้ผมก็มาสอนโหลดแล้วนะครับ ใครอยากดูผมโหลดมันดูเลย กดไปเข้าไปที่ลิงก์ช่องนี้เลยนะ เอาใหม่เอาใหม่ กดเข้าไปที่ช่องนี้เลยนะ และให้กดไปที่ลิงก์ตรงนี้ คนนั้นจะรู้แล้วแหละผมสอนแล้วกัน และตรงเนี้ยให้ถ้าเกิดมันเป็นหน้าสีดำๆให้กดตรงข้างบนรัวๆ ถ้าเกิดมันเป็นหน้าสีดำให้กดรัวๆ มากดเลย กดหน่อยจะออกอีกเหมือนไอเกมอุลตร้าแมนให้กดนี้ ต้องสอนแหละ นี่ทิ้งไปเพราะผมโหลดแล้ว ได้รอรอฉันรอเธออยู่ตรงนี้แง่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  เร็วเร็ว ให้รอแป๊บนึงนะ คิดมากดเลย ให้รอก่อนเพราะเครื่องผมช้า ไอ้จริงๆกิ๊กผมว่าเป็น16นะ มีน้ำแดงยังสู้มีน้ำสู้มีน้ำแดง ไม่ได้สอนหรอกเพราะว่าไม่มีเวลาโหลดแล้วไม่มีเวลาสอนโหลดแล้วนอนแล้ว วันนี้วันหยุดใครหยุดบ้างเอ่ยใครเล่นเกมอะไรบ้างเอ่ยเพื่อนผมบอกว่าเพื่อนผมจะเล่น Blox Fruits อีกคนนึงก็จะเล่น Doors อีกคนนึงก็จะเล่น map อันเนี้ยอะไรวะ Doors เหมือนกันแต่เป็น Doors แบบ bad แต่ผมเนี่ย จะเล่น Doors แบบ bad เหมือนกัน แต่โรโบทำยังไงก็ไม่รู้ เนาะทุกคน ช่วยสอนหน่อยสิ ถ้าเกิดมีคนคอมเมนต์มานะ ถ้าเกิดใคร โอเคเข้าเกมเลย ต้องการข้อมูลไม่เอา ทุกคนถ้าเกิดมันเป็นอย่างเงี้ย เดี๋ยวว่าถูก